สวัสดีครับ เพจพรนิพนธ์คนโคราชคนรักกาแฟนะครับ วันนี้พาชม กาแฟโรบัสต้าจังหวัดบุรีรัมย์ ที่นี่อยู่ที่บ้านปลื้มพัฒนานะครับ หมู่หนึ่ง ตำบลโคกมะม่วงตำบลโคกมะม่วง อำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมไร่กาแฟนะครับของพี่สุขนะครับ เป็นสมาชิกของปลูกกาแฟของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับ ส่วนนี้ปลูกเป็นปีที่สองนะครับจำนวน สิบสอง ไร่นะครับ นะครับ ปีที่สองนะครับ คนที่ไม่เคยปลูกกาแฟเพิ่งมาปลูกกาแฟครั้งแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนชมก็จะมีราสนิมผสมนิดหน่อยนะครับ ให้เพื่อนๆชมว่ากาแฟสองปีลูกดกขนาดไหนนะครับ ครับให้ดูเลยครับ อย่างต้นนี้ดกมากนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ได้รู้จักกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้านะครับ นี่เป็นกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าระหว่างลูกครึ่งพม่าไทยนะครับนะครับ ผสมผสานไม่ใช่พม่าไทยโทษทีนะครับ พม่าจากกับจากพม่าและอินโดนีเซียนะครับ ให้ดูนะครับ ดกมากนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆขอบคุณมากครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม